โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปินนั่นเองนะครับอยู่ในช่องวัยรุ่นสล็อตนะผม ก็ไอ้เหี้ยช่องหลักโดนแบนว่ะวันนี้เรามาปั่นช่องรองนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเหมือนเดิมนะครับผม ก็ มาเลย Cocktail Night นะครับทุน ยี่สิบ เค นะจัดไปเลย bet สองร้อยแปดสิบยั่วๆไปนะครับผม มา เฮ้ย ไอ้เหี้ยเข้าฟรีเกมอุ้ยเข้าอย่างไวนะท่านผู้ชมเข้าอย่างไวอ่ะไอ้เหี้ย ปกตินี่ปกตินี่เด็กเอ็นนี่เข้ายากเหมือนกันครับอีน้องคนนี้เนี่ยอือเข้ายากจัดบอกเลยไอ้เหี้ยมาเร็วอ่ะวันนี้มาเร็วมากเด็กเอ็น ดูก่อนนะครับว่าจะแจกหรือเปล่านะครับปกติไม่ค่อยแจกเลยนะ พี จี นะโอเคครับคูณสี่เข้าไปคูณสี่เข้าไป โอเคต่อไปเหลือแต่คูณตัวคูณเยอะแล้วนะเหลือแต่ตัวคูณเยอะแล้วตอนนี้ โอเค น่าจะไม่แจกนะผมว่านะ โอเคมีตัวต่อไหมตัวต่อไหมโอเคไม่มีนะผมว่าไม่น่าแจกแล้วว่ะ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งหมุนหุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับสวยงามพระรามแปดไปเลยตอนนี้เหลือตัวคูณตัวคูณหกอุ้ยคูณสิบแปดไอ้เหี้ยสวยงาม เฮ้ยไอ้เหี้ยมันแจกว่ะ เฮ้ยได้อยู่นะ เก้าพัน bet สองร้อยแปดสิบบาทนะเข้าฟรีเกมเกมนี้นะ เฮ้ยสุดจัดประหลัดบอกนะวันนี้ก็ยังอยู่ที่เว็บ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี เหมือนเดิมนะครับผมก็ ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวผมเข้าไปตำได้นะผมตามลิงก์ด้านล่างเลยนะ ไปไปโอเคต่อกันเลยนะครับผม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวันนี้เป็นไรวะ พี จี ไอสัตว์เข้าฟรีเกมสองรอบติดนะครับเข้าฟรีเกมสองรอบติดเลยไอ้เหี้ยมาอย่างงงมาอย่างงง เกินไปเกินไปหุยโอ้ย ล้างทั้งกระดานคูณหกล้างทั้งกระดานคูณหก ไอ้เหี้ยเอาว่ะ ก็ยังอยู่ในกลุ่ม Lucky on Time นั่นเองนะครับผมที่บอกเวลาการแตกของแต่ละเกมนะผมไม่ได้การันตีว่าแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแต่มีโอกาสแตกมากกว่าเกมอื่นนั่นเองนะผม ก็ยาวๆกันไปแล้วผมกับเกมเกมนี้นะครับ ตึ๊ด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  โอเคมาหน่อยน้องชายน้องชายเอ้ยไม่ใช่น้องไม่ใช่น้องชายต้องน้องสาวดิตัวนี้น้องสาวน้องสาวโอเคไหลสิบได้ต่อคูณสี่ก็ไปสองพันหนึ่งร้อยบาทนะ โอ้โห ฟรีเกมรอบนี้แจกอีกสองหมื่นว่ะไม่ใช่สองหมื่นอีกหมื่นสี่ว่ะไม่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องจัดโอเคคูณแปดเข้าไปอุ๊ยคูณสิบสี่เข้าไปโอ้โหดอกนี้ได้ร่อนเลยได้ร่อน คูณสิบสองเข้าไปอีกไหลสิบได้หยุดแล้วคูณสิบแปดนะคูณสิบแปดโอ้โห ไอ้เชี่ยฟรีเกมรอบนี้ได้หมื่นเก้าว่ะ อีกหนึ่งหมุนนะไม่รู้ว่าจะว่าวสะบัดหรือเปล่านะ แต่ก็ว่าน่าจะคิดว่าน่าจะว่าวตามท้องเรื่องของ พี จี นะครับผม โอเคว่าวไม่เป็นไรแต่เข้าฟรีเกมบ่อยมากไอ้เหี้ยวันนี้ สาวถ้ำแม่งมาว่ะไอ้เหี้ยสาวถ้ำแม่งมาไม่ใช่สาวถ้ำดิเด็กดิ้งเด็กดิ้งโอ้แม่งเบอร์เบอร์ช่วงนี้ผมเบอร์นะขออนุญาตปรับ bet เลยแล้วกันนะ แม่งติดใจติดใจว่ะขอขออนุญาตไปต่อเลยแล้วกันเทอร์โบหมดไปเลยนะ ไอ้เหี้ย เข้าฟรีเกมอีกแล้วไอ้สัตว์เกมติด bug ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูว่าเกมติด bug ว่ะ กูว่าเกมติด bug แน่นอนเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย ได้เรื่องว่ะแต่ bet สี่ร้อยนี่แจกหรือเปล่านะ อย่างนี้อุ้ยได้อยู่อุ้ยอุ้ยสวยงามคูณคูณสี่เข้าไปห้าพันสอง เฮ้ยโอ้กูว่าเปิดนี้ได้เลิกเลยครับเปิดนี้อาจได้เลิกเลยนะ โอ้โหเข้าอย่างนี้อืมล้างกระดานไปดิ ล้างกระดานไปดิอุ้ยยังได้ต่อคูณแปดอีกอะโอ้โหวายสองตัวอย่างนี้ยังไง ยังได้อีกคูณสี่นะ อุ้ย คูณสิบเข้าไปคูณสิบเข้าไปมีต่อไหมยังได้ต่อคูณหกอีกนะ ไอ้เหี้ย ฟรีเกมนี้ได้อีกสองหมื่น เกินไปพี่ชายเกินไปเกินไป โอ้โห แหมผมยังก็ยังชอบเกมเกมนี้อยู่นะ เมโลดี้นี่มันอย่างจ้าบอะเมโลดี้แม่งอย่างจ้าบอะเกมเกมนี้อะ โอเคน่าจะจบแค่นี้นะผมว่านะสำหรับน้องเด็กเอ็นคนดีคนเดิมของเรานะ ไหนไปแล้วเราขออนุญาตปัดเศษนิดนึงนะ ได้หรือเปล่า โอ้ยโอ้โหแม่งยังแจกต่อว่ะแม่งยังแตกต่อว่ะโอ้ยไอ้เชี่ยยังได้ต่อนะไหลคิวได้อีกอุ้ยได้เจด้วยสวยงามสวยงามโอเค ไอ้เหี้ยวันนี้แม่ง น้องเด็กเอ็นมาวะเด็กเอ็นเด็กดิ้งหรือจะเรียกเด็กอะไรนี่เนี่ยเด็กป๋าเด็กป๋านี่มาอีกพันสองยังไงยังไง อ๋อ เดี๋ยวขออนุญาตลองเชิงอีกสักหน่อยนะว่าแบบ ไอ้เหี้ยเกมบั๊กจริงหรือเปล่านะหรือว่ามันมาตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time นะ ขอดูสักพักขอดูสักพัก เฮ้ย มันยังไหลต่อได้ดีอยู่นะ โอ้โห ดูดิ เอ้ยเริ่มแล้ววะเริ่มไม่มาแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ยเอาไงเอาไงอุ้ย ไอ้เหี้ย เอาไงอีกแค่ตัวเดียวเอาไงเอาไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไม่มานะ ผมว่าน่าจะแบบน่าจะแบบหมดแล้วล่ะหมดช่วงฟรีเกมแล้วนะของเกมเกมนี้นะโอ้โห ไอ้ยังไม่ยังจะไหลต่อให้กูอีกนะ มากับทุนเล็กๆเบิ่มๆนี่จัดให้ผมล่อไปเลยครึ่งแสนแล้วเนี่ย แม่งเอาจัดว่ะวันนี้นะเด็กดิ้งเด็กดิ้ง โอเค โอเค ขอยัดกดเองนะตอนแรก ว่าจะแบบปัดเศษสักเจ็ดหมื่นนะเดี๋ยวขอยัดกดเองอีกสักนิดนึงลองเชิงลองเชิงไม่ผมไม่มาแล้วว่าผมขอยัดพอเลยแล้วกันแล้วกัน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรหมาเด็กดิ้งนะเด็กดิ้ง ก็เหมือนเดิมผมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะผมเกมหน้าเป็นเกมอะไรคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ